นัดชี้ชะตา ตั๋วไปชิงแชมป์เอเชียอยู่ตรงหน้า นี่คือเกมที่สำคัญที่สุดของทีมชาติไทย U23 ในรอบคัดเลือก เราต้องผ่านด่านสุดหินอย่างเลบานอน ทีมที่เพิ่งล้มมาเลเซียมาหมาดๆคำถามคือ 11 ตัวจริงชุดไหนคือชุดที่ดีที่สุด ที่จะพาทัพช้างศึกคว้า 3 แต้มสำคัญนี้มาให้ได้ วันนี้ต้นกล้าแท็กเกิลจะพาไปผ่าแผนจัดทัพชุดแกร่งที่สุด พร้อมฟันธงสกอร์เน้นๆท้ายคลิป ใครอยากเห็นช้างศึกเข้ารอบ ห้ามพลาด ดูคลิปนี้ให้จบครับ ก่อนจะไปชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องต้นกล้าแท็กเกิลด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ต้นกล้าแท็คเกิลวันนี้เรามาพร้อมกับบทวิเคราะห์สุด Exclusive ที่จะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกก่อนเกมการแข่งขันนัดสำคัญ ของทัพช้างศึก ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ในภารกิจไล่ล่าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รอบสุดท้าย แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นแป๊บเดียวนะครับ ชมผู้สนับสนุนของเรากันก่อน
หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องต้นกล้าแท็กเกอร์ด้วยนะครับ
เอาละครับ กลับมาลุยกันต่อ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าแมตช์นี้มีความหมายมากกว่าแค่ 3 คะแนน เพราะคู่ต่อสู้ของเราคือทีมชาติเลบานอน U23 อีกหนึ่งทีมเต็งของกลุ่มที่เพิ่งโชว์ฟอร์มแกร่งมาเหมือนกัน การโคจรมาเจอกันในนัดที่ 2 นี้ จึงเปรียบเสมือนนัดชิงแชมป์กลุ่มไกลๆเลยทีเดียวครับ ใครชนะโอกาสที่จะคว้าตั๋วเข้ารอบอัตโนมัติแทบจะนอนมาทันที ความกดดันสูง แต่ความมันก็ทะลุประหลอดแน่นอน เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเจาะลึกกันคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทย ในระบบ 4-3-3 ที่จะลงสนามพบกับเลบานอนกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่ตำแหน่งสำคัญที่สุดในแนวรับ นั่นก็คือ ผู้รักษาประตู ในเกมนี้คาดว่ากุนซือของเราจะยังคงไว้วางใจในตัวของชมพัฒน์บุญเลิศนายทวารมือหนึ่งจากสโมสรพัทยายูไนเต็ดให้ลงเฝ้าเสาอย่างต่อเนื่องครับ ชมพัฒน์อาจจะไม่ได้เจอบททดสอบที่หนักหน่วงนักในเกมกับมองโกเลีย แต่ในเกมที่ต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างเลบานอน ประสบการณ์ การยืนตำแหน่ง และการตัดสินใจที่เด็ดขาดของเขา จะเป็นกุญแจสำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันประตูให้กับทีมชาติไทย โดยเฉพาะลูกกลางอากาศ ที่คาดว่าเลบานอนน่าจะใช้เป็นอาวุธเด็ดในการโจมตีเราครับ ขยับมาดูกันที่แผงหลัง 4 คน ที่จะเป็นปราการเหล็กคอยสกรีนเกมรุกของคู่แข่งกันบ้างครับ เริ่มจากตำแหน่งแบ็กซ้าย เราน่าจะได้เห็นพลเอกมณีกร จากสโมสร PT ประจบ FC ลงประจำการ พลเอกเป็นฟูลแบ็กสไตล์โมเดิร์นที่มีจุดเด่นในเรื่องของความเร็ว และความขยัน เขาสามารถเติมเกมรุกขึ้นไปช่วยสร้างโอกาสในแดนหน้าได้อย่างต่อเนื่อง และในขณะเดียวกันก็ต้องมีวินัยในการวิ่งลงมาช่วยเกมรับ ซึ่งการดวลกับปีกความเร็วสูงของเลบานอน จะเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงของเขาในเกมนี้เลยครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟหัวใจในเกมรับของเรา คาดว่าจะเป็นการจับคู่กันระหว่างชลพัฒน์บัวพันธ์ปราการหลังร่างยักษ์จาก BG ปทุมยูไนเต็ดและภัทรพลศึกษากิจ กองหลังจากสุโขทัย FC สำหรับชลพัฒน์นั้น เรื่องความแข็งแกร่งและลูกกลางอากาศถือเป็นจุดขายของเขาเลยครับ การเข้าปะทะที่หนักหน่วงของเขา จะเป็นสิ่งที่คอยหยุดเกมรุกของเลบานอนได้อย่างดี ส่วนภัทรพลจะคอยซ้อนและอ่านเกม ซึ่งการสื่อสารและความเข้าใจกันของทั้งคู่ จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นในแผงหลังครับ
มาปิดท้ายแผงหลังกันที่ตำแหน่งแบ็คขวาครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นวาริสชูทอง อีกหนึ่งนักเตะจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดที่จะมาเติมเต็มแผงแบ็กโฟร์ของเราให้สมบูรณ์ วาริสเป็นฟูลแบ็กที่มีความสมดุลสูงมากครับ คือเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่น มีวินัยไม่ค่อยหลุดตำแหน่ง แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะทะยานขึ้นไปทำ overlap ทางกราบขวา เพื่อเพิ่มมิติในเกมรุกอยู่เสมอ การประสานงานระหว่างเขากับปีกขวา จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดที่เราต้องจับตาดูเลยครับ ว่าจะสามารถเจาะแนวรับด้านข้างของเลบานอนที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งได้ดีแค่ไหน เอาละครับ จบจากแผงหลังเรามาดูหัวใจของทีมกันบ้าง นั่นก็คือแผงมิดฟิลด์3คน ที่จะเป็นเหมือนห้องเครื่องคอยขับเคลื่อนเกมทั้งหมด แดนกลางในนัดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ เพราะเราต้องสู้กับแดนกลางของเลบานอนที่แข็งแกร่งและมีร่างกายสูงใหญ่ การครองบอลและคุมจังหวะของเกมให้ได้จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมาก เริ่มจากตัวรับต่ำสุดในตำแหน่งหมายเลข 6 หรือมิดฟิลด์ตัวรับ คาดว่าจะเป็นสิทธาจากสโมสรการท่าเรือ FC ครับ สิทธาจะมีบทบาทเป็นสมอของทีมอย่างแท้จริง เขาคือด่านแรกที่จะคอยปะทะและทำลายเกมรุกของลิบานอนก่อนที่จะไปถึงแผงหลัง การอ่านเกม การเข้าสกัดที่แม่นยำ และการคุมพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษของเขา จะเป็นภารกิจหลักของเขาเลยแหละครับ นอกจากนี้การเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกอย่างรวดเร็ว ด้วยการวางบอลสั้นยาวที่แม่นยำของเขา ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เราจะได้เห็นกันครับ เพื่อสร้างความได้เปรียบในจังหวะสวนกลับ ขยับขึ้นมาอีกนิด ในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข 8 หรือสไตล์ box to box ที่ต้องวิ่งพล่านไปทั่วสนาม เราน่าจะได้เห็นคัคณะคำยก ดาวรุ่งพุ่งแรงจากเมืองทองยูไนเต็ดลงทำหน้าที่ครับ คัคณะเปรียบเสมือนไดนาโมของทีมครับ พลังงานของเขาไม่มีหมดจริง ๆ เราจะได้เห็นทั้งวิ่งไล่บีบแย่งบอลในแดนกลาง สอดขึ้นไปหาจังหวะยิงไกลจากแถว 2 และยังต้องถอยลงมาช่วยซ้อนเพื่อนในเกมรับอีกด้วย การมีผู้เล่นที่มี work rate สูงแบบคัคณะ จะทำให้แดนกลางของเราสู้กับความแข็งแกร่งของนักเตะเลบานอนได้อย่างไม่เป็นรองแน่นอนครับ และคนสุดท้ายในแผงมิดฟิลด์ที่จะรับบทบาทเป็น playmaker หรือมิดฟิลด์ตัวรุกหมายเลข 10 ก็คือเสกสรรราตรี จากสโมสรระยอง FC ครับ
นี่คือมันสมองของทีมในเกมรุกอย่างแท้จริง หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในนัดที่แล้ว เสกสรรคือผู้เล่นที่แฟนบอลจับตามองมากที่สุด ด้วยวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่เฉียบคม การไปกับบอลที่คล่องแคล่ว และการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมเข้าทำประตูทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่แนวรับเลบานอนต้องประกบติดเป็นพิเศษ หากปล่อยให้เสกสรรมีพื้นที่และเวลาเล่นบอลได้ง่ายๆ แล้วก็ รับรองว่าแนวรับของพวกเขาเหนื่อยแน่ครับ จบจากแดนกลางที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ เรามาทะยานสู่ 3 ประสานในแดนหน้า ที่จะเป็นหน่วยทะลวงฟันในการล่าตะข่ายกันบ้างครับ เริ่มกันที่ปีกขวาตัวจี๊ดของเรา อีกคลาสจาก PT ประจวบ FC อีกคลาสคือผู้เล่นที่มีความเร็วจัดจ้านและทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคู่แข่งได้ ด้วยการกระชากลากเลื้อย เขาสามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคู่แข่งได้ ด้วยการกระชากลากเลื้อย และการเลี้ยงตัดเข้าในเพื่อหาจังหวะยิงด้วยเท้าซ้ายข้างถนัด การดวลกันตัวต่อตัวระหว่างเขากับแบ็กซ้ายของเลบานอน จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของเกมนี้เลยครับ ถ้าอิคลาสสามารถเอาชนะในการดวลได้บ่อยครั้ง โอกาสที่เราจะสร้างสรรค์เกมรุกสวยๆ จากทางกราบขวาก็มีสูงมากทีเดียว สลับฝั่งมาดูกันที่ปีกซ้ายกันบ้างครับ ในตำแหน่งนี้คาดว่าจะเป็นธนกฤษโชติเมืองปัก อีกหนึ่งดาวรุ่งจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้รับโอกาสลงสนาม ธนกฤษอาจจะไม่ใช่ปีกสไตล์กระชากลากเลื้อยจ๋าๆเหมือนอิคลัส แต่เขาเป็นผู้เล่นที่มีความเข้าใจเกมสูง มีการเคลื่อนที่หาช่องว่างได้อย่างชาญฉลาด และที่สำคัญคือการจบสกอร์ที่เฉียบคม เขามักจะสอดตัวเองเข้ามาในกรอบเขตโทษในจังหวะที่เพื่อนร่วมทีมขึ้นเกมทางฝั่งขวา เปรียบเสมือนกองหน้าตัวที่ 2 ที่คอยหาโอกาสเข้าฮอสอยู่เสมอ อันตรายในกรอบเขตโทษของเขา คือสิ่งที่เลบานอนจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดครับ และตำแหน่งสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย กองหน้าตัวเป้าหรือสไตรเกอร์หมายเลข 9 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเดอะโจ๊กเกอร์ยศกรบุรพา ดาวยิงฟอร์มร้อนจากสโมสรฮูกังยูไนเต็ดในลีกสิงคโปร์ยศกร คือศูนย์หน้าที่มีครบเครื่องทุกอย่างจริง ๆ ครับ ทั้งความแข็งแกร่งในการเบียดปะทะกับกองหลัง การพักบอลเก็บบอลในแดนหน้าเพื่อรอให้เพื่อนเติมขึ้นมา สัญชาตญาณในการหาตำแหน่งในกรอบเขตโทษ และที่สำคัญที่สุดคือ ความเฉียบขาดในการจบสกอร์ ไม่ว่าจะด้วยเท้าหรือลูกโหม่ง เขาสามารถเปลี่ยนโอกาสเพียงเล็กน้อย ให้กลายเป็นประตูได้เสมอ การที่ยศกรต้องปะทะกับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟรูปร่างสูงใหญ่ของเลบานอนตลอดทั้งเกม จะเป็นบทพิสูจน์ชั้นดีถึงคุณภาพของเขา และแน่นอนว่าเขาคือความหวังสูงสุดในการทำประตูของเราในเกมนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 11 ผู้เล่นตัวจริงในคาดการณ์ของเรา บอกเลยว่าแต่ละคนดีกรีไม่ธรรมดา และเมื่อรวมกันเป็นทีมแล้ว ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ ทีนี้เราลองมาดูบทวิเคราะห์ภาพรวมและแท็กติกของเกมนี้กันบ้างดีกว่าครับ เกมนี้จะเตะกันในวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2565 เวลา 19:30 น.ที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียม ซึ่งแน่นอนว่าการได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง คือความได้เปรียบมหาศาลของเรา เสียงเชียร์จากแฟนๆ จะเป็นพลังขับเคลื่อนชั้นดี ให้นักเตะวิ่งสู้ฟัดได้ตลอด 90 นาทีแน่นอนครับ ใครที่สะดวกก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องๆที่ขอบสนามกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้หลายช่องทาง ทั้งไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube ของ BG Sport และทาง True Vision Now ครับ เมื่อมองดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุด ทีมชาติไทย U23 ของเรา ถือได้ว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเลยทีเดียว ชัยชนะถล่มทลายเหนือมองโกเลียการไต่เหนือมาในวันนี้ มันคือแมตช์ชี้ชะตาก็ไม่พ้นแน่ ในนัดแมตช์นี้ เราต้องเล็งมาดูที่ฟิตเนสของแต่ละคน และบทบาทบนสนาม ผมว่าพวกเราทำมาได้ดีมาก ความต่อเนื่องในการเล่น คือสิ่งที่สำคัญทั้งเพอดีกรีและทีมเวิร์กที่ดี ทีมชาติไทยเราพร้อมที่จะสร้างผลงานอย่างโดดเด่น ถ้าเรามาดูฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย U23 ของเราอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเลยทีเดียว ชัยชนะถล่มทลายเหนือมองโกเลีย 6-0 ในนัดล่าสุด ยิ่งเป็นการเรียกความมั่นใจกลับสู่ทีมได้อย่างเต็มเปี่ยม หลังจากที่อาจจะผิดหวังเล็กน้อยจากศึกชิงแชมป์อาเซียน แต่รูปเกมโดยรวมของเราก็ถือว่าดูดีมีอนาคตมาตลอดครับ ในทางกลับกัน ทีมชาติเลบานอน U23 ก็ไม่ใช่ทีมที่จะมองข้ามได้เลยนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอาจจะมีแพ้บ้าง แต่ในนัดเปิดสนาม พวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงความเขี้ยว ด้วยการเฉือนเอาชนะทีมแกร่งอย่างมาเลเซียมาได้ 1-0 แสดงถึงเกมรับที่มีระเบียบวินัยสูง และเสียประตูได้ยากมากๆ และที่สำคัญคือ มีเกมสวนกลับที่อันตราย นี่คือโจทย์ที่ทัพช้างศึกของเราต้องตีให้แตกครับ ที่น่าสนใจคือ นี่จะเป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองทีมในรุ่นอายุนี้ทำให้ไม่มีสถิติเก่าๆมาเปรียบเทียบเลยครับ ทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่ วัดกันที่หน้างานล้วนๆ ความน่าจะเป็นของเกม ผมมองว่าเกมในครึ่งแรกน่าจะออกมาในรูปแบบที่ค่อนข้างอึดอัดครับ ทั้งสองทีมน่าจะเริ่มต้นด้วยความรัดกุม
ทั้งสองทีมน่าจะเริ่มต้นด้วยความรัดกุม ไม่ผลีผลามเปิดเกมบุกเข้าใส่กันมากนัก เพราะต่างฝ่ายต่างรู้ดีว่าความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจส่งผลถึงการแพ้ชนะได้เลย เราน่าจะได้เห็นการสู้กันหนักๆบริเวณกลางสนามเป็นส่วนใหญ่ ทีมไทยของเราจะพยายามใช้การต่อบอลสั้นที่แน่นอน ค่อยๆเคาะหาช่องเพื่อเจาะเข้าทำ โดยมีเสกสรรราตรีเป็นศูนย์กลางในการสร้างสรรค์เกม ขณะที่เลบานอนจะอาศัยความแข็งแกร่งของร่างกายในการเข้าบีบพื้นที่แดนกลาง และรอจังหวะที่เราจ่ายบอลพลาด เพื่อฉกบอลไปเล่นเกมสวนกลับเร็ว โดยใช้ความเร็วของปีกทั้งสองข้างเป็นอาวุธหลัก
จุดเปลี่ยนของเกมน่าจะอยู่ที่ว่าใครจะสามารถฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ได้ก่อนกัน หรืออาจจะเป็นทีเด็ดจากลูกตั้งเตะ ทั้งฟรีคิกและลูกเตะมุม ซึ่งทั้งสองทีมต่างก็มีผู้เล่นที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีด้วยกันทั้งคู่ด้วย อย่างไรก็ตาม ด้วยความได้เปรียบในการเล่นในบ้าน และคุณภาพผู้เล่นในแนวรุกของเราที่ดูจะจัดจ้านและมีความหลากหลายมากกว่า ผมเชื่อว่าเมื่อเกมดำเนินไปเรื่อยๆ ทีมชาติไทยจะเริ่มครองเกมได้มากขึ้น และจะสามารถสร้างความกดดันให้กับแนวรับของเลบานอนได้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งหาจังหวะจบสกอร์ได้สำเร็จ ผลการแข่งขันที่คาด จากปัจจัยทั้งหมดที่วิเคราะห์มา ทั้งฟอร์มการเล่น สภาพความพร้อมของทีม และความได้เปรียบจากการเป็นเจ้าบ้าน ผมยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของทัพช้างศึก U23 ของเราครับ แม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากและอึดอัดกว่านัดแรกหลายเท่าตัว แต่ด้วยเสียงเชียร์ที่คอยหนุนหลัง และทีเด็ดทีขาดในแดนหน้า ผมขอฟันธงว่าทีมชาติไทย U23 จะสามารถเฉือนเอาชนะทีมชาติเลบานอน U23 ไปได้อย่างสนุกด้วยสกอร์ 2-1 ครับ ชัยชนะในนัดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับเพื่อนๆ เพราะมันแทบจะการันตีตั๋วเข้ารอบสุดท้ายให้เราได้ทันที ดังนั้นมาร่วมกันส่งแรงใจแรงเชียร์ให้น้องๆนักเตะทีมชาติไทยของเราทำภารกิจนี้ให้สำเร็จกันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่สนามหรือหน้าจอทีวี มารวมพลังกันให้เต็มที่ไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์สู้สู้เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์เจาะลึกก่อนเกม ระหว่างทีมชาติไทย U23 พบกับทีมชาติเลบานอน U23 ในสไตล์ของต้นกล้าแท็คเกิลหวังว่าเพื่อนๆ จะได้รับข้อมูลกันไปแบบเต็มอิ่มจุใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากเป็นกำลังใจให้เรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตามช่องต้นกล้าแท็คเกิลแล้วกดกระดิ่งไว้เลย จะได้ไม่พลาดความมันแบบนี้อีก